สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาทำ ขนมกล้วยแบบคลีนคลีนกินแล้วไม่อ้วนกินแล้วสบายท้องกินแล้วไม่รู้สึกผิดนะคะทุกคน โอเควัตถุดิบก็มีกล้วยน้ำว้าประมาณ 9-10 ลูกนะคะ ต่อมาก็คือข้าวโอ๊ตนะคะแบบบดนะคะ อันนี้ผมไม่ได้บดแบบละเอียดมากนะคะแบบหยาบๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ประมาณ ผมใช้ประมาณ 70-80 กรัมนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะจะชอบแบบเนื้อแบบแน่นๆหน่อยก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะทุกคน โอเคเราไปลงมือทำกันเลยจ้า ขั้นแรกนะคะนำกล้วยน้ำว้ามาปลอกเปลือก ออกให้หมดนะจ๊ะ กล้วยน้ำว้านี่มีประโยชน์ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากเลยนะคะทุกคนช่วยลดความอ้วน ช่วยให้อิ่มนานอิ่มท้องอยู่นานนะคะ มีวิตามินมากมายเลยนะคะทุกคน มีน้ำตาลจากธรรมชาติ ใช้แทนน้ำตาลจากธรรมชาติได้เลยค่ะไม่ต้องแอดน้ำตาล เพิ่มเลยนะคะทุกคน นี่ปอกเปลือกกล้วยกล้วยนี่คือแบบสุกงอมเลยนะคะ ถึงจะสุกงอมแต่ texture เนื้อของน้องก็ไม่เละนะคะยังแข็งอยู่ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน ขนาดแกะมาข้างในยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะคะ ถ้าแบบบางสายพันธุ์เนี่ยข้างในก็คงเละแล้วนะคะถ้าเปลือกแบบ ดำขนาดนี้ อันนี้ถือว่าสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะเราทำการขยำกล้วยนะคะให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ บางคนมีเครื่องมือทุ่นแรงอาจจะมีที่บด ก็บดได้นะคะเครื่องบดก็บดได้นะคะทุกคน ผมจะใช้เป็นมือขยำขยำแบบนี้นะคะ จะไม่ให้น้องละเอียดมากให้มี texture ของเนื้อกล้วยเป็นชิ้นๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าบดแบบนี้ก็จะเมื่อยมือนิดนึงนะคะ ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดนะคะ แต่ก็ทำทานเองเนาะทุกคน กล้วยวันนี้แบบช่ำๆ เก็บสดๆจากสวนเลยนะคะ แม่เอามาฝากนะคะเพื่อนๆ ปลอดสารเคมี 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ โอเค ได้ texture ของเนื้อประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อมาก็ทำการมาผสมส่วนผสมลงไปโดยผสมข้าวโอ๊ตลงไปค่ะ ถ้าอยากใส่ให้ข้าวโอ๊ต ถ้าอยากใส่ให้เนื้อมีความแน่นนะคะ ไม่เหลว ก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเพิ่มได้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วเนาะเพื่อนๆ เริ่มหิวแล้ว คนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็นำไปหยอดใส่พิมพ์นะคะเพื่อนๆ พิมพ์ก็ตามสะดวก ใช้เลยนะคะ <coughs> อาจจะใช้พิมพ์ คุกกี้ พิมพ์คัพเค้ก หรือถ้วยชามได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้บุ๋มจะใช้เป็นถ้วย แก้วใบเล็กนะคะ ใช้ประมาณสูตรนี้จะใช้ได้ประมาณ 9 ถ้วยนะคะเพื่อนๆ แต่เราต้องมาทาน้ำมันตรงก้นถ้วยตรงขอบถ้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ แป้งนะคะติดถ้วยนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาหยอดลงพิมพ์เลยค่ะ หยอดแค่พอถึงปากถ้วยก็พอนะคะเพื่อนๆ นี่ แค่นี้ก็น่าทานแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคนที่ชอบเป็น ใส่ ผลไม้อย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใส่สตรอเบอรี่ ใส่งาขี้ม่อน ใส่งา ใส่ถั่ว อัลมอนด์ ถั่วปากอ้า ถั่วปากอ้าใช้ไม่ได้เนาะ มันอาจจะแข็งนิดนึง ใช้ถั่ว อะไรได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเพิ่มความอร่อยแล้วก็เพิ่มคุณประโยชน์ลงไปด้วยค่ะ น่าทานมากๆเลย วันนี้บุ๋มมีแค่2ตัว วัตถุดิบก็ใช้แค่2ตัวนี้นะคะ แค่นี้ก็อร่อยเลิศแล้วนะคะเพื่อนๆ หรือบางคนอาจจะใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรืออาจจะใช้ หญ้าหวานลงไปก็ได้นะคะ อาจจะใช้ ช็อกโกแลต เข้มข้นใส่ลงไปก็ได้ ได้หมดเลย ต่อมาก็มาตกแต่งหน้าให้น่ารับประทานเพิ่มขึ้นนะคะ โดยการ หั่นกล้วยเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ น่าทานมาก นี่ ต่อไปก็นำไป นึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ วอร์มที่นึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เปิดไฟปานกลางค่อนแรงนะคะเพื่อนๆ นึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แค่นี้ก็ ใช้ได้แล้ว บ๊ายบาย